อืม งั้นเดี๋ยวเราไปหนึ่งสี่ก่อนแล้วกัน มันหาคนไม่ได้ อยากเก็บแรงตัวรองให้เสร็จไวๆ แล้วก็ต้องการคะแนนบวกทุกเกม บอกเหมือน stream stream ที่ดีเหมือนยานอนหลับอะ <laughs> มาอยู่จนชินแล้วก็หลับ การนอนการหลับคา stream ดีตอนตอนดึกๆอะเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ เพราะมันเป็นแบบนั้นนั่นแหละ มันเป็นเรื่องปกติจริงๆ ส่งคนดูเข้านอนมาเยอะแล้ว แล้วก็คือ อะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องเกลียดกันขนาดนั้นก็ได้มะ จริงๆนะวงอ่ะ คือวงเกลียดเขา วงเกลียดเกลียดเรามากเลยอ่ะ เอาดีๆ ไม่ค่อยอยากเล่นฝั่งปั๊มเลยอ่ะ มันไม่ดี เออ เพราะว่าหนึ่งคือเราอยู่คนเดียวกับสองคือปั๊มตรงเนี้ยมันเป็นปั๊มที่อยู่ ทุกคนดูแมปนะ แล้วดูเดี๋ยวดิจะวาดเส้นให้ดู เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เส้นขีดตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นไฮกราว ซึ่งปั๊มอ่ะมันอยู่ใต้ ใต้ มันเหมือนกับเป็นเนินเขาใช่ไหม แล้วปั๊มมันอยู่ใต้เนิน แล้วทีเนี้ยมันทำให้การเล่นปั๊มตรงเนี้ยค่อนข้างจะเสียเปรียบมากๆ แต่กรณีของการเล่นคนเดียวมันไม่ค่อยโดนทิ่มหรอก แต่ถ้าเราเราเล่นทีม เราเล่นเล่นสองสี่ สองสามสี่ขึ้นไปอย่างเงี้ย การเล่นปั๊มตรงเนี้ยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ ถ้าวงมันไม่บังคับมาให้เล่นอ่ะ ไม่แนะนำ แล้วก็คือวงไปแล้วเหมือนเกลียด เหมือนเกลียดขั้นรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เดี๋ยวเรารอเดินพร้อมวง เพราะว่าเราจะต้องระวังคนที่อยู่ช่วงบนตรงนี้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นช่วงไฮกราวเหมือนกัน เพราะว่าฝั่งเขาจากซอเบอร์ตรงนี้ใช่ไหม ดี้ไม่รู้หรอกว่ามีคนหรือไม่มี แต่ว่าเราต้องระวังไว้ก่อนว่าถ้าเขาดันลงมาล่ะ เขาจะเห็นเราก่อน เออ เราค่อยเดินเข้าวงได้ เพราะว่าวงอยู่แค่แบบ ไม่ไกลอ่ะ เออ วงไม่ไกลเนาะ ร้อยเมตรเอง เห็นคนปะน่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 ะเห็นคนปะเห็นคนปะ นั่นแหละ ว่าแล้วต้องมีคน นอน ก็ในใจก็งงกับตัวเองว่าจะจอดรถนอกวงทำไมแต่ก็นั่นแหละดี้มองแล้วว่าขับเข้ามาเนี่ยเห็นแน่ๆแล้วเห็นรถเนี่ยแหละ เนี่ยตรงนี้เห็นปะมันมันเป็นเหมือนสันเขานะเอาดีๆอ่ะช่วงเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นเริ่มตั้งแต่โกดังใช่ปะตรงนี้ก็ยังอยู่สูงอยู่แล้วก็ช่วงนี้ปึ๊บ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  แต่ก็นั่นแหละก็เลยต้องเลือกเล่นดีๆถ้าอยู่เบตตี้อ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะก็คือยังเป็นแบบเป็นงูเป็นอะไรได้ไงเนียนๆได้อยู่ อุ้ยเขายิงโป๊ะปาโป๊ะปากันเนี่ยแล้วดี้เดาว่าเขายิงกับโกดังเพราะบ้านเนี่ยมันวัดกับโกดังได้อย่างเดียวมันเป็นจุดสูงสุดเหมือนกันแล้ววงบีบไปนู่นกูตาย อุ้ย คือมันมีสองตัวเลือกนะเราไปก่อนกับเราปล่อยให้เขาไปก่อน แล้วเราก็วิ่งเข้าไปรถไม่ต้องใช้ ซึ่งดี้จะเลือกให้เขาไปก่อนกัน เพราะเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว ขึ้นรถกันละ เหมือนบ้านจะไปแล้วเนาะ เหลือหนึ่งนาทีนะคะตรงนี้ต้องค่อยๆมุฟเข้าไปเรื่อยๆ คือถ้าเล่นเก็บแรงแบบ เราอาจจะยิงไม่เก่งแต่เราต้องเน้นอันดับอ่ะก็ดูดี้ได้นะ ดี้จะเน้นความอยู่รอดเป็นหลักเนาะก็เรื่องคิวก็คือบอทล้วนๆนะอะไรประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้น ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเท่าตอนที่โดนชนแล้ว อุ๊ยอุ๊ยยิงกันใหญ่ยิงกันใหญ่บ้านจะไม่เห็นเราตรงนี้ อุ๊ย ต้นไม้ก็เล็กเหลือเกินแถวนี้นี่ต้นไม้เขาไม่ค่อยได้ปุ๋ยแล้ววะ การนอนในหญ้าแถวนี้คือห้ามนอนนะทุกคนมันไม่ช่วยอะไรนะ ต้นหญ้าก็คือแบบ ไม่มีอ่ะเป็นโนนเป็นเนินโล่งๆถ้าเขามองมาไง ถ้าศัตรูเขามองมาใช่ไหม หลังก็น่าจะไม่มีใครแล้วนะ วงบีบเข้าบ้านนั้นน่ะ ขอมองหาก่อนนะหนึ่งต่อหกใช่ไหม อุ้ยยิงแฟร์สองลูกเลยเหรอเกินปุยมุย ดูตรงนู้นมีรถขับ อืมเป็นเนินเหรอ อืม สามสิบสามวิร้อยเมตรต้องย่องไป อะไรชมพูชมพูน่ะ ดึงกระสุนแล้วเฉย สภาพ มันดึงกระสุนแล้วออกนะ <laughs> ระเบิดหมด ระเบิดหมดนะทุกคน สั่นไง มือสั่นแล้วมันง้างไอ้ลูกแรกอ่ะ ก็คือปล่อยช้าไป ก็เลยพลาด งูอยู่ไหน สั่นไปหมดแล้วโว้ย พุ่มไม้ พุ่ม พุ่ม เอ็ม จี สาม ด้วย ถ้ามองไม่ผิดนะ เออ วู้ อ่า ใจจะออกไปอยู่นอกตัวแล้ว อ้า โอ้ย เย่ <laughs> ใจจะวาย อ๋อฉะไอช็อตเก็บบัตตี้อันแรกก่อนสามคน เห็นละกำลังปีนออกมาก็เลยรอจังหวะให้นางปีน แล้วก็เนี่ยจังหวะ จังหวะเพิ่งโดดถึงพื้นใหม่ๆจะโดนยิงฟรี S อูซี่ แต่ก็โดนอูซี่ยิง <laughs> วิ่งมาปุ๊บ อันนี้เฉียดฉิวอยู่ เพราะว่าดี้ดี้ยิงพลาดไปจังหวะแรก ดี้ต้องยิงเร็วกว่านั้น ส่วนตัวในบ้านอ่ะ เดือดรถตัวเดียวตอนนี้น่าจะโลกอยู่ เออ ตัวในบ้านที่เหลือตัวเดียวกดดันสุดเพราะว่าเพื่อนตายแล้วก็ต้องอีกที่หนึ่งก็กำลังดันมาไง สวย <sighs> อันนี้คือยิงวัดจากสโมกเลยนะ เขาไม่เห็นไง แล้วก็สุ่มเดา เออ ยิงถ้าสังเกตดิอะฟังเสียงเดินแล้วดิก็ยิงตามเสียงเดิน เพราะว่าดิไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนไง นี่อันนี้เป็นงู แล้วดิล่อให้เขาเดิน เพราะดีต้องดีก็ต้องเดินใช่ไหมดีก็เลยปูสโมกล่อ ดีจะรู้ว่าเขาจะเดินไปไหน เอาชัวร์ เออ บอทหนึ่งคนห้าเกมนี้ อ่า